สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับปลูกกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ บีได้นี่มาเลยค่ะ เป็น หน่อของในนี้นะคะ ก็จะมีทีเร็กซ์ทีรักนะคะ แล้วก็มาจุงก้าค่ะ ซึ่ง อาของบีเนี่ยเขาได้เด็ดไว้ให้เนาะอันนี้น้องก็จะประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะคะ ซึ่งน้องเนี่ย รากของน้องเนี่ยเดินแล้วนะคะเห็นไหม เนี่ยนะคะ รากของน้องเดินแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ บีก็จะพา มาเอาน้องๆเนี่ยนะคะ ลงกระถางให้ดูกันเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเอาน้องลงกระถางด้วยสูตรดินของที่บ้านบีนะคะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะคะ บีก็ได้บอกสูตรดินของที่บ้านไปแล้วเนาะเผื่อใครสนใจนะคะ ลองไปย้อนดูได้เลยนะคะ จะได้มีสูตรดินไว้ใช้กันเนาะ เห็นไหมคะ อันนี้น้องก็จะมี ออกด่างชมพูนะคะ แล้วก็จะมีพูแทรกแบบนี้เลย น้องสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเอาน้องลงกระถางกันเนาะ มานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องนะคะ ลงกระถางกันเนาะ เดี๋ยวอันนี้บีจะใช้เป็นดินของสูตรที่บ้านนะคะ อันนี้จะเป็นของสูตรที่บ้านเนาะ เราไม่ต้องใส่น้องเยอะมากนะคะ ไม่ต้องกดแน่นอะไรมากเนาะ ถ้าใครมีหินนะคะ แนะนำให้เอาหินรองไว้ที่ก้นกระถางก่อนนะคะ เพื่อที่หินดินเนี่ยมันจะได้ไม่หล่นลงไปเนาะ นะคะ แล้วมาเอาน้องใส่กระถางกันนะคะ อันนี้รากนะคะ เดินแล้วเห็นไหม อันนี้รากเดินแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยนะคะ รากเขาเดินแล้วเนาะ เพราะว่าน้อง2 อาทิตย์แล้วนะคะ เราก็วางน้องลงไปในกระถางแบบนี้เลยนะคะ วางน้องลงไป แค่วางไว้ธรรมดาก็พอนะคะ เราไม่ต้องไปกดน้องเนาะ ถ้าใครมีหินนะคะ แนะนำนะคะ เอาหินเนี่ยใส่ด้านบนเพื่อที่จะประคองลำต้นของน้องไว้นะคะ ไม่ให้น้องล้มเนาะแต่พอดีหินที่บ้านบีเนี่ยหมดนะคะบีก็เดี๋ยวบีก็จะใส่น้องไปอย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้บีจะไปซื้อหินมาใส่นะคะ อันนี้น้อง2 อาทิตย์แล้วนะคะ สามารถรดน้ำน้องได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นหน่อที่เราเพิ่งเด็ดออกมาเนี่ย สัก 3-4 วันเนี่ย เราก็ไม่ต้อง อย่าเพิ่งรดน้ำน้องก็ได้นะคะ อันนี้บีทำให้ดูอีกนะคะ นี่นะคะ รากเดินแล้วเห็นไหมคะ นี่นะคะ รากน้องเนี่ยกำลังออกเลย นี่นะคะ เราก็วางน้องลงไปอย่างนี้เลยนะคะ เกลี่ยเกลี่ยดินสักหน่อยนะคะ เกลี่ยเกลี่ยดินบริเวณรอบหน่อของเขานะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน นะ ก็สำหรับเอาลงกระถางแบบนี้แล้วนะคะ อย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งเอาน้องเนี่ยออกแดดนะคะ ให้น้องโดนแดดแค่ ช่วงเช้านะคะสัก4-6 ชั่วโมงก็พอเนาะแล้วถ้าน้องโตพอแล้วเนี่ย เราค่อยปรับเอาน้องนะคะ ไปโดนแดด ที่มัน กลางสแลนแล้วอะนะคะ แต่อันนี้ของบีคือบีก็จะวางไว้ ในโรงเรือนที่กลางสแลนเนี่ยในช่วงเช้า แล้วพอช่วงบ่ายบีก็จะเอาน้องหลบเข้าร่มเนาะเพื่อที่จะไม่ให้ผิวน้องไหม้นะคะ การที่เราให้ปุ๋ยให้น้ำ ที่ดีพอเนี่ย ก็จะทำให้น้องเนี่ยมีสีสันที่สวยแล้วก็โตเร็วนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ คลิปหน้านะคะบีจะพามาติดตามหรือว่า แนะนำแคคตัสสายพันธุ์ไหนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บีด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ